ผมมีแท็กมันในไอเนี่ย YouTube อยู่ เอาแม่งขึ้นตรงที่ผมเลยงงเลยไปไม่ถูกเลยครับนี่ไปทางไหนวะเนี่ย
ใช่
ไปเขียนเลยป่ะ
มันย้ายที่
งงงงเลยเมื่อกี้นี่จะวิ่งลงไปนู่นไปซ้ำจะวิ่งลงไป
อุ้ยตายละ
ไอ้ฝั่งทางรถไฟเมื่อกี้ งง
เออ ไอ้เหี้ยกูมาคนเดียวเหงาสัตว์
มาได้ไง
โอ้ไฟติดแล้ว ไฟผมติดได้ไงวะ DC อ๋อ
ดีซีนี่
ดีซีมันวิ่งมายิงมันเลย มันเริ่มเล่นยากเลย
โอ้โห มันแหลกเหลือเกินวะ
เล่นในเมืองนะ
เออไอ้แล้วแต่มันรวมเซิร์ฟมาเนี่ยแม่งกระตุกบ่อยบ่อย
ผมไม่กระตุกนะ
ผมไม่ยังไม่เจอนะผมเจอแม่งออกทีเดียวเมื่อวานตานั้นน่ะ
บางทีเล่นๆอยู่อ่ะ
แม่งดันผมออกไปทีเดียว
ตัดเลยโดนลง
ผมเล่นๆอยู่อ่ะมันชอบ
อ่าไม่มีใครมาช่วยกันเลย
มันก็อยู่ๆมันก็มันเขียวอยู่นะพี่แล้วพอเล่นๆไปบางที แม่งก็ลงมาแดงเลยแบบจากเขียวๆอยู่อะแล้วลงมาแดงเลยอะ
แล้วเรื่องผมเหลือง
ผมก็เลย
โอ้ยผมไม่ชอบซื้อเป็นเมืองหรอก ไม่มีด่านในเมืองให้เล่นเลย เดี๋ยวมาก็แล้ว
เดี๋ยวเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยว
เล่นเราเล่น
ทำตัวรับแป๊บนึง
โอเคครับ
ธุระที่ว่านี่คือ ไป
พัสดา
เติมเงินไง เติมทอง
เติมเงินอะไร
เติม
จะเอาไอ้ Battlefield 5
อ๋อ อ๋อ
จะเล่น Battlefield 5 Battlefield 5
เอาอะไรนะ จะซื้อเกมเหรอหรือยังไง
เออซื้อเกม Battlefield 5
ยังไม่ได้ซื้อเหรอ
มันกำลังลดราคาอยู่
อ๋อเป็นฟิลห้าอ๋อ
ใช่ใช่
แบบเป็นฟิลสี่
ที่เป็นลูกผู้หญิงอ่ะ
ครับครับ
เฮ้ยมึงอย่าดันมันดิไอ้เว้ย cap เลย cap เลยพี่ cap เลย
เดี๋ยว อีร้อยมันเลงอยู่
ผมโหลดใหม่แล้ว
มันก็เยอะขึ้น cap แม่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้โอ้โอ้ใครเล็งวะ วาโลเล็งผมอ่ะ
ทำไมแคปน่าจะแพ้ว่ะดูทรงแล้ว ต้องแคปต้องแคป
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รถกลางแม่งมาแล้ววะ
ไทโฟมันมาเลย
เอ้ยใครโดนยิงอีกวะน่า หมายจะชนะอยู่แล้ว อย่าโดนยิงอย่าหยุดยั้ง อย่าโดนยิงนะจ๊ะ
โอ้โห
ว่าผมจะโดนยิงป่ะวะ
<laughs>
เฮ้ยพี่แม่งมาแล้ววะพี่ ไอ้พี่ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแม่งมาทั้งหน้าทั้งหลังกูเลยครับเนี่ย
อะไรแล้ว โหลดมาแล้ว
เอากูบล็อกได้นี่หว่าไอ้สัสเกิดบล็อกได้เฉยเลย
สามคันเราอยู่นู่นอยู่ตรงนี้อยู่น่าจะสามคัน ตายเลยเว้ยไม่อยู่กับไทโฟแล้ว
เอาบล็อกได้อีกแล้ว อุ้ยอาร์ตี้ลงไม่โดน โอ้ยบล็อกไม่ได้แล้วคราวนี้
ไปโทรมา
อ่ะกูไม่แคปแม่งละไอ้สัตว์E100มึงเจ๋งเหรอ
แม่งเลย
อ่ะ ไม่แคปแล้วกูยิงแม่งแล้วไอ้สัตว์ เจ๋งใช่ไหมมึง เห็นเข้ามาบ่อยเข้ามาบ่อยเข้ามาบ่อยทำไมเอาวะอันน่ะมันยิงกูไม่โดนหรอกไอ้สัตว์กูเจ๋งกว่า อ่าฮ่าตายไป แค่นะ
นะยูทูบเบอร์ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ยูทูบเบอร์ตายหาไปแล้วพี่
เซิร์ฟเวอร์ใคร
<laughs> ยูทูบเบอร์ตายหาไปแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ไง
อะไรครับ ฮะ ทำไมครับเที่ยงคืนค่อยคุยกันได้ไหม
เหลืออาร์ตี้ตัวเดียวไปเลยแม่งอยู่ตรงเลข 2อ่ะนั่นน่ะมันอยู่ตรงนี้พี่
เดี๋ยวไปที่ Battlefield 4 เลย
มีอะไร
มันบอมผมมานี่อยู่ตรงนี้นี่แถวนี้แถวนี้นี่แถวนี้
ที่ Battlefield 4
ครับ
บอมผมเมื่อกี้เนี่ย
เออ Battlefield 4
เหรอไม่ได้
เนี่ย อุ๊ย ไม่ได้
เติมตังค์ซื้อเกม Battlefield 5 มันสนุกเหรอวะพี่ ผมเล่นแล้วผมจะอ้วกว่ะ
อ้าว ของมึงเขามีเหรอ Battlefield 5
ผมไม่มีหรอกแต่ผมเห็นเขาเล่นแล้วผมจะอ้วก ตาผมมันไม่ทันอะเวลามองปืนมันอะแล้วผมเล่นแล้วผมรู้สึกพะอืดพะอม เอออย่าแย่งกูอย่าแย่งกูขอร้องอย่าแย่งกู อย่าแย่งกู
เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้
<laughs> เอ้ยบาลอนแม่ โอ้ บวก50,000บวก52,000โคตรอิ่ม